โอเคครับผม ตอนนี้เราครับ หันเงินนะครับ เกมนี้หาเงินง่ายๆครับฟันศีรษะเลย ไม่ได้เงินแล้วนะ นะครับ เกมนี้ทำให้เราไม่ต้องกลัวผีเลยนะครับเนี่ย ผมชอบจริงเกมนี้แม่งมัน เป็นฟันบูบูยิงๆแหลกอย่างเงี้ยแบบ เดียวเยอะ ครับดาบครับผมดาบนี้จะเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ มาเลยนะกด L1 นะครับ โอเคไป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  โอเคตรงนี้ ให้เราเดินนี้ครับ โอเคมาตามเติม กราฟิกภาค 4นี่สวยกว่าภาค3นะครับผมรู้สึก ภาค3ก็พอใช้นะครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ โอเค ไปเจอ ตายยากกว่าตัวนี้นิดหน่อย เดี๋ยว มึง เอาฟันว่าวฟันว่าวฟันฟันว่าวฟันว่าว โอเคไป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  แล้วฟัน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 นะครับ สัตว์โอ้ จอยกูจะพังแล้วนะครับ กดน้องจอยนะครับ กดมากไปหน่อยนะครับ โอเคกระโดดลงมาครับ ไปทางเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมานะครับ ซอมบี้ก็จะเยอะขึ้นนะครับซอมบี้ปีศาจพวก monster อะไรคล้ายๆกันนะครับ เป็นการ combo ที่แบบง่ายๆสบายๆเบื่อๆนะครับ ครับครับเกมนี้ยิงกระสุนไม่หมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ สังเกตได้ว่าคอมจะชักกระตุกนะครับเขากำลัง รักษาให้เลย กูรักษาได้ ไม่กลัวหรอกคนปีศาจ มาได้หมดนะน้อง พี่ได้หมด รู้จักไหมเนโร่ ฟ้าละ รู้จักไหมเนโร่อ่ะรู้จักมา เนโร่เนโร่รู้ป่ะ เนโร่หรือเปล่า เกมนี้มีท่าใหม่ๆเพียบเลยนะครับเยอะกว่าภาค3อีก เดี๋ยวเราก็ได้สู้บอสกันแล้วนะครับอีกประมาณเดินไปแป๊บเดียวเองก็ได้สู้บอสแหละ เนี่ยทีเดียวเนี่ย เดี๋ยว